เปียกปูนที่ไม่เคยกินมาก่อน เป็นเปียกปูนโบราณนะคะ เนี่ย
ของแท้ๆ เปียกปูนเผากากมะพร้าวก่อนทำความดำ
อันดับแรกนี่
เผากากมะพร้าวก่อน
เรา จะต้องเผากากมะพร้าวก่อน เจมส์เผาเป็นถุงเลย ไปไหนหมด ลุงพอไหมอะ
อ๋อ
ตอนนี้เราได้กากมะพร้าวเผามาแล้วตอนต่อไปตักน้ำปูนใส
อ๋อ ใส่เอา
สีเปียกปูนเลยนะมีความหวังว่าจะได้กินเปียกปูนแล้วจะกอง
ของสีดำ
อ๋อกองสีดำ
ของกากมะพร้าวลอง
จ้ะ
แป้งมาใส่แป้งข้าวเจ้าลูก
แป้ง ข้าวเจ้า1 โล แป้งข้าวเจ้านี่มันช่วยอะไรอะลุง
แป้งข้าวเจ้าก็ทำขนมมันเลยมันไม่แข็งไงแต่แป้งอื่นมันนิ่ม
อ๋อ เกือบละ
เหมือน <laughs> ได้ปิดถาด
เกือบละ แป้งเท้า
ประมาณสัก2 ขีดพอ จะได้
สีไม่ค่อยดำเลยเนาะลุงเนาะ
พอใส่แล้วมันดำไง
อ่ะเพิ่มอ๋อ
แห้งมันก็สีมันก็เข้มอีก แป้ง 1 โล
ใส่น้ำตาลมะพร้าวไป1 โล
มันไปไม่ถึง
ระวังขนหน้าแข้งนะโอ้ยขนหน้าแข้งไปไหนแล้วอะ
เออช่าง ผมปล่อยทิ้งไปแล้ว
อ๋อ
ถ้ามัน
ที่หนูเคยเห็นอะมันจะเป็นเหลวๆแล้วก็เทแล้วมันก็จะเซ็ต
โอ้ยนั่นเร็วที่ว่ามันไม่เหนียวไงนี่พอเย็นแล้วเดี๋ยวดำปีแล้วแหละ นี่ก็ดำเปียกปูน
มันเหนียวอะเนี่ยทุกคนเสร็จแล้วขนมเปียกปูนสูตรโบราณ
สูตรโบราณแท้
แบบ อิฟยังไม่เกิดเลยอะไม่เคยรู้มาก่อนว่าคำว่าขนมเปียกปูนอะมันจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะโอ้โหประหลาดใจมากตอนแรกเห็นลุงทำแบบเป็นก้อนๆเอี่ยงวะ
มันก็ต้อง
มันต้องแบบเอามาเทใส่ถาดแล้วมันจะต้องให้มันเซตเป็นวุ้นอะไรอย่างเงี้ย
แบบ งั้นมันก็ไม่เหนียวไง
มันไม่เหนียวใช่มันกัดแบบกัดขาดอะแต่เนี้ยเหนียวแปลกดีถ้าใครอยากไปลองทำลองขายดูก็ได้นะคะย้ำว่าสูตรโบราณ
ของแท้ๆ
เหนียวมันหนึบมันไม่ใช่เปียกปูนที่เราเคยกินแล้วมันเคี้ยวขาดเลยอ่ะอร่อยอะลุง
เหนียวนุ่ม
ตอนแรกแบบหน้าตาแบบอีหยังวะพอกินไปแล้วคือแบบ มันอร่อยได้ยังไงอะมันงงแบบมันอร่อยอะ